มาอีกมื้อนี้ แล้วก็สิเซามาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สิรอฝนใหม่ เพราะว่ามันแห้งแล้ว กะ
ไปสู้ สู้เยี่ยม
มาให้มันฮู้ไปเลยว่ามันเบิดหรือยัง ก็อาจสิยังอยู่ สิยังสิบ่หลาย
รอบแรกนี่เนาะยาย ที่เฮามานี่เนาะ
แม่น เห็ดล็อตแรกเลย รอบแรกของปี ภายในเดือนเมษายน
รอบแรก โอ้ แห้งแล้ว
ถือว่าหมู่เฮาดวงดี หมู่เฮาเลาะจนว่าได้กินเห็ด คันหมู่เฮาบ่มา หมู่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขามีเห็ดขาย เลาะตามเลาะ สมชื่อสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ยายลาวว่า เลาะให้มันสุดๆไปเลย ลาวว่า มาขี้เล็มเบิ่งคักๆเบิ่ง <laughs> เห็นบ่ยาย ผีบ้าก็ยังออกอยู่ คนผีบ้าก็มาหาเห็ด แดดๆ โอ้ย <laughs> เห็ด อุ๊ย โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่เว้าหยังหลายเด้อค่ะพี่น้อง มันก็สิเบิดไปล่ะ คือบ่ มาแต่ไกลเนี่ย นี่ล่ะ เห็ดด้ามปื้อๆ แอะ บ้านหนองหลวง หนองใหญ่ มาแล้วก็สิมากินก๋วยเตี๋ยวขาประจำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
เออเราลงเพจไปพอได้ เงินค่าไร่ของเขาเนี่ยจี
<laughs> เพราะว่า
มันก็ดีก็อยู่เดืออยู่มันบ่มีเวียกเนาะมันหนักเมื่อย
เปิด ให้บริการแล้ว ปกตินั่งกินแล้วล่ะ
สู้ เมื่อยก็สู้เยี่ยมไปเลย
เออแม่นอยู่สู่ใจสิขาดจี
<laughs>
ลงมาตากแดด
ได้เหรอยาย
ก๋วยเตี๋ยวเอายาย
นี่นะ
มันมีลูกบ่ครับ
มาเถอะ
มีขาว
เรื่องบ่ติด
ขาว ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆเด้อค่ะพี่
โอ้
หมาแนวนี้มันบ่ค่อยมันบ่เป็นกลุ่มคือหมาบ้านเฮา
น้อง มาเมื่อยๆกินมีแห้งมีแห้ง
เพราะมันมาจอดมันลูก
อืม อืมขาว ตัวละ30พูดจุกู
บ่หายเนาะ
มีขาว ขอบคุณค่ะแม่ค้าคนสวย
แซ่บแซ่บแซ่บเอาเห็ด
หาเห็ดตับเต่ามันเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เลย
มากิน
มากินก๋วยเตี๋ยว ระหว่างทางกลับบ้าน
บ่ได้พาเฮ็ดเปิดอัดเจ้าน้ำโกงบ้านเว้ย
เปิดฮะ
มายัง
เปิดอัดเจ้าน้ำโกงบ้านเราจับเจ้าขึ้นมาถ่ายลงเพจไปเรื่อยๆล่ะ
เออ โอ้ ไปเอาเลขติ
โอ้ยบอลอย่างนี้เดี๋ยวอย่าถามมันเน้นน้ำเน้นหน่อยก็ได้แต่มันจะบอก
นะ เลขศูนย์ถึง
ก็ต้องไปถามครู
เลขศูนย์ถึงเลขเก้าเพื่อนั่นน่ะเรามี อันนี้ตัวนี่ก็ใหญ่ เรามีหมุก
ครูบ่ฮู้โซแน่นอนนักเรียนไหนคันมันฮู้นักเรียนน้อยนักเรียนมันสิถามมึงวันหยังมันฮู้ว่าวันที่เท่าไหร่มันฮู้ว่าที่ครู
เออ
แสดงว่าครูจำบ่แม่นเด็กน้อย
เขาถาม
นักเรียนวันนี้วันที่เท่าไหร่นักเรียนวันที่แปด
เออ <laughs>
วันอะไรวันอะไรนักเรียนวันค่ะ
อ่ะ
ครูบ่ฮู้โซเด็กน้อย
กูบ่มี
เด้อกับพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อุ้ยนี่ เราแถมเหลืองอยู่น้ำเห่าหนึ่งตัวนี่ เอาน้ำบ่เพิ่น
บ่
ที่น้ำกระไทยอยู่น้ำลงเทียน้ำขาวน้ำทอง
จ้า
จ้า ห่างให้เขาอยาก เออ
เขาอยาก
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บจากเก่า
ว่านี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยอร่อยอร่อยเขาว่าเนี่ยจี
โอ้สุดหอนๆนี่แห้ง
เราก็ขายดีดี
ขายดีป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
บ่มีไอ้กากหมูกับบ่คู่กันเด้อ นะ
โอ้ยปวดขาไหนมากังมาหนังมาถอดอุ้ย
เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อืม
ให้ละอยู่มันได้อยู่
ได้มันไปลูกเรียนเขาเบิ่งน้ำแน่
มานางอยู่คือ
น้ำ 16,000ฉันก็มั่วตัวนึง
จะสองว่า ลูกชายอยากเห็นหมาหนาอยู่พาไปที่เนาะพุ่นนะ
อืม
อันใดสิจำได้เลยต้องใส่สีหยัง ของ
ครับเลี้ยงแต่กี้อีพ่อก็เลี้ยง
ที่จะขนมปัง
นาอยู่นะ
ครับเพาะขาย
ใส่กล้วย
พอได้อยู่ เงินแสนอยู่เดะล่ะ
เฮ็ดจังนั้นก็ใส่จำหวาน
พ่อก็ แต่พัน
ชื่อพวกมันจะต้องกลับไปหาแต่ผู้ละแจ้งยังไงไหนนี่คนโต
หอย
เพราะว่ามันเอียดแห้งมันว่ายเนี่ยเราว่ามันว่าเมียตัวมันออกว่าท่านมันอยู่ไหนกันเนาะ
ก็เลยเห็นเงินแสน พอมาหนาอยู่ หายเงินแสนอยู่ไส
พอแต่พอแต่น้อย
แต่กี้ มันน่าจะไป
เจ้าคนนี้ทำได้
แล้วก็นอนอยู่เฉยเนาะ
ไม่ค่อยพี่น้อง
เออแล้ว
แต่แม่เราหายหลายครั้ง
เอาสีไหน ให้ซื้อสีบ่
ไม่ค่อยหลายเลย
อันนี้สีขาว อันนี้มันสีหยัง เอาน้ำหวานแน่นอนมันคืออันนั้นบ่
กดอ่อนๆไม่แห้ง
อืม เป็นต่างๆไม่แน่พอ
มันที่เขาประเทศ
ที่เจ้าห้องเราเห็นเขาเราไปอย่างนี้
คือเขาบ่แสบเครื่องลูกพี่ลูกน้อง เครื่องหัวหน้าหัวกี่ตาทองว่ะ มาเด้อตาทองมาเด้อตาโดยมาเด้อทุกผู้ทุกคน ที่ก๋วยเตี๋ยว
จำบ่ได้เลยตัวใดใส่กล้วย
เดี๋ยวแม่ให้กินเพื่อเด้อดักดำ
เขาจะมาส่งหาหยัง
เขาถึงกินก๋วยเตี๋ยว
เมื่อนั้นพวกบ้านน้อยเขาไปหาเขาได้ทำที่นายโง่แหละ
นะ แต่ว่าเฮ็ดละโงกนะ
ได้ยังหูมันออกไว้ครับแต่
เออปีนี้ออกไวแหม
มันผลบ่ค่อยดีได้
วันนี้มันแห้งแล้วดิ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งช่วงท้ายปีแห่งแต่สิออกคักได้พ่อใหญ่
มันเริ่มออกไปเลยครับแม่ฝนตกแห้งคือบ้าน คันมันฝนแห้งทั้งบ้านตาแดดถึงอันเฮ็ดออกมันเปิ้งมันตรง
นะ
บ้านจะดอนเหมาะน้องแวกบ่แห้งคือบ้านตากแดดกัน
จำพอ ไปที่ดินไงทวนๆป่านน้องเว
เนาะ
บ้านขึ้นมานี่บ่แห้ง ชื่อมันก็กระตานาน้ำบ่ทันบกอยู่
อืม
แม่น ทางรัตนาเนาะ
ไปทางบ้านโคสมไปผลบ่มีผลไหนมันเกิดมันผลน้อยอยู่มีผลปลา
อืม อืม
เงินหายเกือบ400
เป็นเบิก
คนเขาเที่ยวทั้งนั้น
คนเขาเที่ยวทางนั้นแล้วก็
ได้มาหลอดยังกินหนัง
วัก
ก็เห็นยายจะไม่กล้ากินเป็นตาแสบที่นั่นแล้วจัง ไปพุ่งมากิน
ร้านไหน
เราก็ไปไหนกัน
คุณพ่อเจ้าของร้าน
มันเหมือนแต่เด้อไทยผมเพราะว่ามันอันเกิดอันเนี้ย เกิดดอกไม้หลายคน
ได้หลอด
เอาอย่าง
ยามมาเมื่อล่ะ ฮะ
ใช่ปะ
ยามมาเมื่อยัง
แบบ
ยาเหรอ ยา
ผมบอกว่ามันชื่อนังว่า
ตามแบบ
ดิ้นดิ้นน้อย
นี่
พอกัน
ตัวมือก่อนก่อน
แง่งบ่
ตัวมือนั่นแห้งอยู่แห้งตอนตีหนึ่งบ่
โอ้บ้านเฮา
แห้งมือเดียว
แห้งมือเดียว
กำยังมี พวกนั้นมันไปกับ
แค่หมอดีกว่าเนาะถ้าบอกเผา
ทำมาพาได้ของ
อันใหญ่แล้วว่าแกงเฮ็ดเผิงคุ้มเขาว่าแกงใส่บักพร้าวจังแซ่บกูบอกแกงใส่ดอกบักพร้าวกูแกงใส่หม้อนี่แหละจังแซ่บว่า
มานี่เร็วเร็ว มานี่มานี่ มาออกมานี่มาออกทีวีน้ำเพลินนี่เร็ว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 
แจ๋ว
เยี่ยม
โอ้พี่น้อง
นั่น
นั่น
คือกันเนาะ
มึงให้บายนะให้บายนะ มึงกล้อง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 
อีกบมานี่เก่งตอนเนี้ยปากเบี้ยปากปั๊บ
นั่น ยิ้มอยู่ตลอดเด้อพี่น้องหมาพันธุ์อันนี้บ่ได้ซีเรียส
หน้ายูๆนี่นะ
เนาะเนาะเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยแต่หา
ไหนล่ะ
ฮะ
พุ่นไก่พุ่นไก่
นั่น
อู้เพิ่นหาย
ในเงินยายข้าน่ะมันม่านบ่วะ
เด้
เออมันก็
ขาสั่นๆเนียน
บ่อะไรใกล้ใกล้เลยนี่
มันมีเป็นครู
เออไปมันนอนน้ำสาวิต
มันก็นอนน้ำคน
โอ้ยขนาดยังมือกันยังรับคือเก่า
นะ
เมื่อนี้นอนน้ำเดี๋ยวมันไหนนอนน้ำคน
อืม อุ้ยพุ่นเพิ่นอยากเพิ่นม่วนเพิ่นโอ้ยเขาเก้าให้เพิ่นม่วนเพิ่นโอ้ย
เปิดพัดลมพร้อมเนี่ยมันธรรมดาเนี่ย
อาบน้ำดูบ่นี่
ครั้งแรกอาบกูมึง
ติโอ้อาบคือคนดีเนาะ
อาบกูคน
ขาสั่นหลายขาบ่จดกัน
ปากไม่ได้คืบนึงเลยเนี่ย
อืม
แต่หมูนี่บ่
คือเจ้าของนั่นแหละคือเพิ่น
อืม
กินแล้วล่ะไปเฮือนปะ
ที่แล้วเราไปเฮือน
ต้องคือไปเพื่อชำนีล่ะค่ะหาเห็ดเพิงข้าม
สู้เยี่ยม
ค่ะ
สู้เดี๋ยวมันออกได้โซ่ไปบอกนะ
สู้
จ้า
อย่าลืมเด้อ
ได้
ร้านประจำบ้านขุมดิน